เอริกรู้ไหมร้านนี้เนี่ยนะมันมีความสำคัญกับคุณแม่กับป้าป่ามากเลยเนาะ เพราะว่าร้านนี้เลยทำให้มีเอริกเลยเนาะรู้ไหมร้านนี้ชื่ออะไร
しゃぶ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 。
ไม่ใช่ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
I like Japanese.
ไม่เดส
あれこれ。
アリスです。
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ไหนคะ เซไกโนยามะจั
世界の山ちゃん。
งเป็นร้านที่มายขออเล็กแต่งงานใช่ไหมคะ
えい。
<laughs> เรามาโดยที่ไม่ได้นัดหมายนะคะเราก็เลยมารำลึกความหลังกันหน่อย เราก็เลยมาร้านนี้เพื่อรำลึกความหลังกันนิดนึงนะคะพาเอริกมาด้วยพยานตัวน้อยเอริก
はい、どうぞ。
ありがとうเอริก何食べたい
これとこれがいい。
本当？ここ
本当だよ。
手羽先が有名だよ。手羽先食べてみる？นี่นะคะ มารำลึกความหลังกันนะคะ พาเอริกมา เอริกเดี๋ยวกินอะไรดีเนาะ หิวแล้วอ่ะ
何かある？
お腹空いてる？
お腹空いてる。
いいよ。どんどん注文しよう。ป่าเขาป่าสั่งอาหารเลย
食べる。
エリ
パパもこれ食べる？
エリ、食べるよ。
手羽先。
パパもこれ食べる？
フレンチフライ。食べる？エリ、フレンチフライ食べる？
食べる。
โอเค食べよう。
フライ食べたい。
โอเค注文しよう。เอริกรู้ไหมร้านนี้เนี่ยนะมันมีความสำคัญกับคุณแม่กับป้าป่ามากเลยเนาะ เพราะว่าร้านนี้เลยทำให้มีเอริกเลยเนาะรู้ไหมร้านนี้ชื่ออะไร
しゃぶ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 。
ไม่ใช่ร้านนี้ชื่อยามะจังจริงๆคือเซไกโนยามะจังแต่เราเรียกสั้นๆว่ายามะจังแล้วกันเนาะไหนพูดซิยามะจัง
Yamachan。
ร้านนี้อะไรอร่อย ปีกไก่ทอดนะอร่อยเทบาซากิพูดสิครับเทบาซากิ
手羽先。
あとで注文しようนี่ ranking อันนี้อะไรดีอ่ะกินยูซุซาวะดีกว่ามาสั่งอาหารなんか美味しそうなにいっぱいある
Right?
Let's order เทบาซากิ
Classic.
うん手羽先と
For Eric French fry and
これこれこれいい Yeah, look at that one.
ah, he's still here, remember?
Yeah, you said it looks like me, right?
Yes, it looks like you.
Looks like me?
Yes.
เอริกคนนี้เหมือนคุณแม่ไหมคะ
ね
เหมือนคุณแม่เหรอ <laughs> โอชิโบริ โอชิโบริอัตตะไกโย เช็ดเช็ดเช็ดแล้วเช็ดมือเช็ดมือก่อนแล้ว จริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้นั่งตรงนี้นะวันนั้นเนี่ยนั่งข้างล่างที่เคาน์เตอร์แต่วันนี้เรามากับเอริกเราก็เลยมานั่งโต๊ะอย่างนี้นะคะเนาะ หิวแล้วอ่ะก็ซื้อเจอ คันไป เย้ ยืดยืดこれ食べたいサラダだよ。 Yamachan サラダ。
これアイスクリーム。
โอ้ ไอศครีม เอริกบอกว่าอันนี้ไอศครีมนะคะ ไม่ใช่ไอศครีมเหมือนจะน่าอยู่ポテトサラダ食べてみるおいしいよ食べてみてลองชิมดูเร็วๆไก่
ไก่
ไม่ยอมกินおいしそう。さてさて食べて
คุณแม่อันนี้มาแล้ว
โอ้โหตื่นเต้นมาก อันนี้มาแล้วโอ้
คนไฟครับ
French fry.
どうぞどうぞ食べてください。
はい、いただきます。
<laughs> はい、いただいてください。
Okay, I want it.
え、
おいしい、おいしい。
おいしい。おいしい。สำหรับเอริกเนี่ยเฟรนช์ฟรายที่ไหนก็อร่อยใช่ไหมトマトも食べて。โอเคトマトもちゃんと食べましょうね。
失礼します。どうぞ。
ありがとうございます。
失礼します。
ของเด็กอ่ะเอริกจิ้มไหมอันนี้ต้องกินด้วยนะชีสอะチーズも食べて。โอเคこれも食べましょうね。お、手羽先来たよ。
おー。
この名物อันนี้นะคะ手羽先อาหารขึ้นชื่อของ Yamachan มาที่นี่ต้องกินอันนี้เอ๊ะ食べてみるこれ美味しいよ
うん。
辛いかもねอาจจะเผ็ดก็ได้นะ เพราะมันมีพริกไทยใช่ไหมอเล็กซ์เนาะ
うん。
Maybe a little bit spicy for him, right?
Yes.
じゃあいただきますเขาบอกว่ามีวิธีกินด้วยนะคะก่อนอื่นนะหักอย่างนี้นะใช่ไหมปึ๊บ
うん。ど
うまい
う？
さすが
うん、タイにもあるでしょ、こういう店。
うん、あるけどね。
バンコク。
でもやっぱり日本がいいよ。
失礼します。お待たせいたしました。ホッピーのコロです。
เอริอยากจะโชว์ใช่ไหม พูดถึงตอนนั้นนะ เรานั่งกันด้านล่าง ก็ตื่นเต้นมาก จะขอแต่งงาน <laughs> ตื่นเต้นที่สุดในชีวิตเลยอ่ะ เข้าใจแล้วว่าทำไมผู้ชายถึงตื่นเต้นเวลาขอผู้หญิงแต่งงาน เพราะว่าตอนนั้นอเล็กซ์ไม่อยากแต่งงาน เราก็คิดว่าอาจจะโดนปฏิเสธก็ได้นะ แต่ก็ลองขอดูก็ผ่านไปได้ ไม่ค่อยอยากจะเล่าเขินไม่เอาดีกว่า ไม่เล่าไม่เล่า เคยไปเขียนเล่าในเพจละ ไปตามอ่านกันนะคะ กินใหญ่เลยใกล้หมดแล้วเนี่ย คุณแม่อยากกินด้วยได้ไหมคะเมดิกฮะได้ไหม
うん。
ありがとうจะป้อนป้าป่าด้วยอ่ะป้าป่าอ๋อ
Спасибо.
お上手。
โอ้พูดภาษารัสเซีย
Пожалуйста.
Пожалуйста แปลว่า you're welcome, right?
ยินดีด้วย
ยินดีครับ
ยินดีครับ
ดีมากเอริกรู้จักขอบคุณรู้จักเนี่ยตอบเข้าใจไหมครับเวลามีคนขอบคุณเอกต้องพูดว่าโดยตาชิมาชิเตะเนี่ยไม่เคยคิดเลยนะคะ ว่าจะมีวันนี้นะคะ ที่เมื่อก่อนเรามากัน2คน ตอนนี้มีอีกหนึ่งคนเพิ่มมากินด้วยกันมากัน2คนเนาะ
สองคน อืม
Never imagine
Never imagine. ไม่คุยไม่คุย
เอริกคิดถึงคุณตาคุณยายไหม
ถึง
เอริกอยากกลับเมืองไทยยัง
อืม
อยากกลับหรือยังครับ กลับแล้วคิดถึงแล้วรออีกนิดนึงนะ อ๋อ คิดถึงคิดถึงอ๋ออิ่มมากค่ะกินหมดเกลี้ยงเลยค่ะวันนี้นะคะค่าเสียหายของเราในวันนี้นะคะทั้งหมดนะคะ 6,400 เยนนะคะเดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะคะสนุกมากวันนี้โออิชิกะตะ
美味しかった。
โออิชิกะตะโย
Нет, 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 или 逆、逆。
อยากขึ้นได้โอ
อ่าใช่
ใส่รองเท้ากลับบ้านเก็บบ้าน
Нет อ่าใช่ใช่ใช่
เย่逆反対だよ。
เอริกเอริกคุรุกิได้ไหม
お腹いっぱい。
お腹いっぱい。
眠い？エリック眠い？
眠い？
眠くない。
もう帰るわよ。
眠くないの？
眠くない。
เอริกบ๊ายบาย <laughs> เอริกดูดิเขามีขนมด้วยอ่ะเอริกดูมีขนมมายามะจังด้วยเห็นไหม นะ
ไหน
นี่ไงครับ ทอฟฟี่ทอฟฟี่อ่ะทอฟฟี่
อืม
どうぞเอริกเอริกごちそうさまでしたわ
ใช่ไหม
でました。
กลับบ้านแล้วครับไปนอนแล้วครับเอริกไปนอนแล้วเนาะ
ไปนอนไหม
กลับบ้านนอนแล้วนะ
อืม
โอเคนะไปนอนแล้วนะじゃあ皆さんにおやすみなさいって
เอริกおやすみなさい。
おやすみなさい。
はいせーの
おやすみなさい。
おやすみなさいバイバイ
バイバイ。อันนี้สักระ
ซากุระ
これ開ける。
ありがとう優しいねโอ้ให้ดอกซากุระที่ร่วงลงพื้นให้แม่ใช่ไหมคะใช่ไหมคะอ๋อปลิวไปแล้ว